ถ้าจะเปลี่ยนหนูไปรถคันอื่นน่ะ กรุณาดูด้วยนะคะว่านั่งได้ไหม ไม่ใช่เอาไปแล้วเอาไปอัดคันอื่นนะ
ก็บ่รู้แล้วครับไอ้รถ
บอลูได้จังไหนค่ะขับรถมาจากปี ประสบการณ์ไม่ได้สอนตีคนอยู่ทุกเนี้ยเขาก็รีบหมดเลยบางคนเขาไม่รีบเขาก็จะได้รู้ว่าไม่สมควรที่จะมาแบบนี้
เป็นคนเหมือนกันพูดไม่เข้าใจไม่รู้แล้ว
พี่ลันเหี่ยวผูบปากไปเลยเพิ่งขึ้นมาค่ะ คนนั่งได้ทนนั่งไป เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดอะนั่งไป ไม่ต้องเสนอความคิดเห็น แต่เขาสิจอดให้หนูลงเมืองไหนเขามีสิทธิ์อันให้หนูลงปะคะหนูถามแน่
เพราะว่าไปไม่ทันเข้าใจบ่
ไปไม่ทันคนอื่นหนูไม่ซีเรียสแต่หนูอะค่ะหนูเห็นใจคนอื่น ก็จอดเอาหนูลงพี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้พี่ทนนั่งอย่างนี้พี่ทนนั่งได้พี่เสียเงินถูกต้องไหมพี่ไม่ต้องการเรียกร้องอะไรถูกต้องไหมเพราะพี่กลัวไปทำงานไม่ทันถูกต้องไหมไม่เกี่ยวกับหนู
ที่เขา
ไม่เกี่ยวกับหนูค่ะ
เขาเป็นเจ้าของรถพี่เขาก็เลยไม่ซีเรียส
เออ อันนั้นบ่เกี่ยวกับหนู เอ้ยกับบ่ซีเรียสแต่มันบ่ถูกต้องหนูคือออกบ่ เออ ถ้าพูดในหลักความถูกต้องมันไม่ใช่อ่ะ แล้วมาให้จังสี่ได้จังได
เดี๋ยวไปฮอดพุ่นนะก่อนสิให้เจ้าท้ายรถ
ให้ลงเสร็จปุ๊บน่ะ ถ้าจะเปลี่ยนหนูไปรถคันอื่นน่ะ กรุณาดูด้วยนะคะว่านั่งได้ไหม ไม่ใช่เอาไปแล้วเอาไปอัดคันอื่นนะ
ก็บ่รู้แล้วครับไอ้รถ
บอลูได้จังไหนค่ะขับรถมาจากปี ประสบการณ์ไม่ได้สอนตี บอกจังสี่ได้จังไหนค่ะ คนอยู่ทุกเนี้ยเขาก็รีบหมดเลยบางคนเขาไม่รีบเขาก็จะได้รู้ว่าไม่สมควรที่จะมาแบบนี้
เป็นคนเหมือนกันพูดไม่เข้าใจไม่รู้แล้ว
พี่ลันเหี่ยวผูบปากไปเลยเพิ่งขึ้นมาค่ะ คนนั่งได้ทนนั่งไป เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดอะนั่งไป ไม่ต้องเสนอความคิดเห็นไม่ได้ถามค่ะบ่ได้ถามเลยเจ้าสินั่งอัดเจ้าสิไปนั่งถึงหลังคานั่นความสุขของเจ้าค่ะ
ก็คือไปเจอเบอร์รถตู้เนี่ย ที่เป็นเบอร์รถตู้ที่เนี่ยค่ะที่เขาสะดวกเข้ามารับเราเพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในวันที่3พอดีหลังจากนั้นเมื่อตอนบ่าย 2อ่ะทางด้านรถตู้ก็โทรมา confirm กับเราว่าเดี๋ยวจะเข้าไปรับนะอีกสักพักจะเข้าไปรับก็ได้เดินทางค่ะจากบ้านขึ้นรถตู้อะค่ะก็คือประมาณ 4:30โดยประมาณนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือมีผู้โดยสารที่อยู่ ก่อนหน้าเราแล้ว2คนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเราก็ขึ้นไปเป็นคนที่3โดยขณะนั้นเราก็ไม่ได้สังเกตด้วยประสบการณ์ที่ว่าเราไม่เคยนั่งรถตู้ค่ะ ก็คือมันเป็นครั้งแรกในรอบ10ปีที่เราใช้บริการรถตู้เนาะเราก็ไปเห็นเบาะที่นั่งอะค่ะข้างทั้ง3แถวอะเป็นเบาะ3 3 3หมดเลยเราก็เลยเข้าไปนั่งเบาะแถวที่3อะค่ะด้านซ้ายสุดซึ่งเป็นเบาะเดี่ยวซึ่งทางขวามือของเราก็จะเป็น2เบาะเนาะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ขับออกจากหมู่บ้านแล้วก็ไปรับ ลูกค้าท่านอื่นนะคะไปรับผู้โดยสารท่านอื่นที่หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงอะค่ะพอช่วงประมาณเกือบ 6 โมงเย็นนะคะ เบาะที่นั่งที่ว่ามี3 3 3คือเต็มแล้วนะคะก็มีไปรับคนที่10ขึ้นมาอีกบริเวณที่นั่งจะเป็นในส่วนของเก้าอี้ด้าน อยู่ตรงกลางระหว่างเบาะข้างซ้ายกับเบาะข้างขวาก็คือเป็นเขาเรียกที่ว่างตรงนั้นน่ะให้ผู้ชายคนนั้นนั่งเราก็เลยถามพี่ผู้ชายข้างๆว่า ทราบไหมคะว่าเขาจะมาให้นั่งแบบนี้พี่ผู้ชายคนข้างๆก็บอกว่าไม่ทราบครับพี่โอเคไหมเราก็เลยถามเขาประมาณนี้ค่ะเราก็พูดคุยกันเขาก็บอกว่าก็ต้องไปครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ ทำงานอะไรประมาณนี้เราก็นึกว่าพอรับคนที่10เสร็จปุ๊บอะค่ะเขาก็จะออกเดินทางไปกรุงเทพเลยก็ไม่ใช่เขาก็ไปรับคนครบ คนที่11 12เราก็เริ่มมีความคิดที่แตกต่างแล้วพอเรารู้สึกว่า เราไม่สนับสนุนการเอาเปรียบคนไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ช่างอย่างเงี้ยค่ะไม่สนับสนุนให้คนเห็นแก่ตัวในทุกรูปแบบแล้วก็เอาแก่ได้ในช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากประมาณ 2 ทุ่มเขาก็ไปรับผู้โดยสารขึ้นมาเรื่อยๆค่ะจนมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่ส่งรูปให้น้องเนตตี้ดูค่ะ พี่ก็สะกิดถามเขาอีกว่าเรารู้ไหมว่าเราต้องได้มานั่งแบบนี้ซึ่งเบาะ เสริมน้องคนนั้นนะคะจะเป็นเบาะที่2ที่เอากระเป๋าเดินทางหนุนและให้น้องเขานั่งน้องเขาบอกว่าไม่ทราบครับว่าผมจะได้มานั่งแบบนี้แล้วเราก็ได้พูดอะค่ะในสิ่งที่เราคิดน่ะซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็คิดค่ะแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะพูดเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งคือเขารู้สึกแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกคือพลังเขาอาจจะไม่ได้มากพอในการพูดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะแล้วทีนี้เราก็ส่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คือเขาเริ่มไล่เราก่อนนะคะตั้งแต่รับผู้โดยสารที่11 12แล้วเพราะเหมือนเขาบอกว่าเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะ อะไรประมาณนี้ค่ะจากต้นทางก็คือกันทะลักมาถึงปลายทางที่กรุงเทพลงแถวแบริ่งนะคะ จ่าย700แต่คนอื่นก็คิดว่าน่าจะจ่ายในราคานี้เหมือนกันหมดเราก็รู้สึกแย่ตั้งแต่แย่ครั้งแรกก็คือแย่ตั้งแต่ตอนที่เขารับผู้โดยสารเกิน2ก็คือแย่ตั้งแต่ตอนที่ เพื่อนคนขับรถตู้ของเขาค่ะมาพูดแบบนี้กับเราแล้วก็แย่ครั้งที่3ก็คือแย่ตรงที่ว่าแฟนซึ่งมากับเขาอ่ะเขาก็ยังยืนยันในการกระทำว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะมันถูกต้องเห็นสมควรแล้วก็ พร้อมที่จะทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่เดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อวันที่4ประมาณ 9:30 น.เนาะเราก็ได้โทรไปที่ call center ค่ะของ ขนส่งไม่แน่ใจว่า1584ไหมอะค่ะอันนี้เราก็ได้โทรไปทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่มีหลักฐานเขาแนะนำให้กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆใน LINE เราก็เลยกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆเข้าไปใน LINE อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น1 2 3ที่เป็นไปเป็นมาทั้งหมดอะค่ะเราหวังเลยก็คืออยากจะให้เขามีการ เรียนรู้ค่ะจากบทเรียนในครั้งนี้ว่าสิ่งไหนที่ควรทำหรือสิ่งไหนที่มันไม่ควรทำนะคะโดยที่ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบหรือว่าเห็นแก่ตัวเกินไปเนี่ยค่ะอันนี้คือจุดประสงค์หลักๆเลยอยากให้เขาได้รับบทเรียน ในครั้งนี้เท่านั้นเอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ